อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบโยบบทที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กิจการบทที่ สิบสอง ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง โยบบทที่ ยี่สิบห้า บิลดัดว่า มนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างไร แล้วบิลดัดชาวชูอาตอบว่า <coughs> พระองค์ทรงอำนาจครอบครองและน่าเกรงกลัว พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพในที่สูงของพระองค์ กองทัพของพระองค์จะนับจำนวนได้หรือความสว่างขององค์ส่องไม่ถึงผู้ใดบ้าง แล้วมนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างไร คนที่เกิดจากผู้หญิงจะสะอาดได้อย่างไร ดูเถิด แม้ดวงจันทร์ก็ไม่สุกใสและดวงดาวก็ไม่สะอาดในแสงพระเนตรของพระองค์ มนุษย์เป็นเพียงตัวดักแด้จะสะอาดน้อยยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด และมนุษย์ของมนุษย์เล่าผู้เป็นเพียงตัวหนอน โยบบทที่ยี่สิบหก โยบตอบว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามิอาจคะเนได้ แล้วโยบตอบว่าแหมท่านได้ช่วยผู้ไม่มีกำลังแล้วสินะ ท่านได้ช่วยแขนที่ไม่มีแรงแล้วหนอ ท่านได้ให้คำปรึกษาแก่คนที่ไม่มีปัญญา และได้ให้คำแนะนำดีๆมากมายหนอ ท่านเปล่งวาจาออกมาด้วยความช่วยเหลือของผู้ใด และผู้ใดดลใจให้ท่านผู้พูดเช่นนั้น วิญญาณคนตายกลัวจนตัวสั่นใต้น้ำและผู้อาศัยในน้ำนั้นก็เช่นกัน แดนคนตายเปลือยอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ และแดนพินาศไม่มีผ้าห่ม พระทรงคลี่อุดรออกคลุมที่เวิ้งว้าง และแขวนโลกไว้เหนือที่ว่างเปล่า พระองค์ทรงมัดน้ำไว้ในเมฆทึบของพระองค์ และเมฆก็ไม่ปริออกเพราะน้ำนั้น พระองค์ทรงคลุมด้านหน้าของพระบัลลังก์และคลี่เมฆออก พระองค์ออกคลุมมันไว้ พระองค์ทรงขีดเส้นรอบวงไว้บนพื้นน้ำ เป็นเขตระหว่างความสว่างและความมืด เสาฟ้าก็หวั่นไหวและประหลาดใจเมื่อทรงขนาบ ด้วยพลานุภาพพระองค์ทรงปราบทะเลให้สงบ ด้วยความเข้าพระทัยพระองค์ทรงฟาดราหับแหลกยับไป พระองค์ทรงทำให้ฟ้าสวรรค์สดใสด้วยกระแสลมของพระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์แทงพญานาคที่กำลังหนีไป นี่แน่เหล่านี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระราชกิจของพระองค์ที่เราได้ยินถึงพระองค์ก็เป็นเพียงเสียงกระซิบ ผู้ใดจะเข้าใจถึงฤทธิ์กรรมนาถอันเกรียงไกรของพระองค์ที่ได้ของพระองค์ได้ โยบบทที่ยี่สิบเจ็ด โยบยังรักษาความซื่อสัตย์ของตนอยู่ และโยบได้ยกกลอนภาษิตของตนมากล่าวอีกว่า พระเจ้าทรงชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้นำความยุติธรรมของข้าไปเสีย และองค์ผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงทำให้ใจข้าขมขื่น ลมหายใจยังอยู่ในตัวข้าตราบใดและลมปราณจากพระเจ้ายังอยู่ในจมูกข้าตราบใด ลิ้นฝีปากข้าจะไม่พูดความเท็จและลิ้นข้าจะไม่เปล่งคำหลอกลวง เมื่อเสียเถิดที่ข้าจะพูดว่าพวกท่านชอบธรรม ข้าจะไม่ยอมทิ้งความซื่อสัตย์ของข้าจนวันตาย ข้าจะยึดความชอบธรรมของข้าไว้มั่น ไม่ยอมปล่อยไปจิตใจของข้าไม่ตำหนิข้าไม่ว่าวันใดในชีวิตของข้า ขอให้ศัตรูของข้าเป็นเหมือนคนอธรรมและขอให้ผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ข้าเป็นเหมือนคนชั่ว เพราะคนที่ไม่นับถือพระเจ้าจะมีความหวังอะไรเมื่อพระเจ้าทรงตัดเขาออกไปเสียเมื่อพระเจ้าทรงเอาชีวิตของเขาไปพระเจ้าทรงฟังเสียงของร้องของเขา เมื่อความยากลำบากมาถึงเขาหรือ เขาจะปีติยินดีในทรง ในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือเขาจะกราบทูลพระเจ้าทุกเวลาหรือ ข้าจะสอนท่านทั้งหลายเรื่องฤทธิ์อำนาจ ของพระเจ้า ข้าจะไม่ปิดบังพระดำริขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ดูเถิดท่านทุกคนได้เห็นเองแล้วทำไมท่านจึงพูดเหลวไหลเช่นนั้นเล่า นี่เป็นส่วน ของคนอธรรมจากพระเจ้าและเป็นมรดกซึ่งผู้บีบบังคับได้รับจากองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ถ้าลูกหลานของเขาเพิ่มขึ้นก็เพื่อถูกดาบและพงศ์พันธุ์ของเขาจะหาไม่พอกิน คนของเขาที่รอดโรคระบาดก็ฝังเสียและ เมียม่ายของเขาจะไม่คร่ำครวญ ถึงเขาจะสะสมเงินไว้มากดั่งผงคลีดินและกองเสื้อผ้าไว้ดั่งดินเหนียว เขาจะกองไว้ก็ได้แต่คนชอบธรรมจะสวมและคนไร้ผิดจะแบ่งเงินกัน บ้านที่เขาสร้างจะเหมือนรังไหมของดักแด้เหมือนเพิงที่คนยามสร้างเขานอนลงกับความมั่งคั่งแต่เขาจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นต่อไปเมื่อเขาลืมตาทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติของเขาก็ไม่อยู่แล้ว ความสยดสยองท่วมเขาเหมือนน้ำท่วมในกลางคืนพายุหอบเขาไป ลมตะวันออกหอบเขาขึ้นและเขาก็จากไป มันกวาดเขาไปจากที่ของเขามันจะเหวี่ยงเขาไปอย่างไม่ปราณีเขาจะรีบหนีจากพลังของมันจะตบมือเย้ยเขาและโห่ไล่เขาออกไปจากที่ของเขา อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบกิจการบทที่สิบสอง ยากอบถูกฆ่าและเปโตรถูกขังคุกในเวลานั้นกษัตริย์เฮโรดเหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร ท่านฆ่ายากอบพี่ชายของยอห์นด้วยดาบ เมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นที่ชอบใจของพวกยิวท่านก็จับเปโตรด้วยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เมื่อจับเปโตรแล้วจึงให้จำคุก และให้ทหารสี่หมู่หมู่ละสี่คนคุมไว้ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกาแล้วจะพาออกมาให้ประชาชน เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำจองในคุก แต่คริสตจักรอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรอย่างกระตือรือร้น ทรงช่วยเปโตรให้พ้นจากคุก ในคืนนั้นก่อนถึงเวลาที่เฮโรดจะพาเปโตรออกมา เปโตรกำลังจะนอนหลับอยู่ระหว่างทหารสองคน มีโซ่สองเส้นล่ามไว้ และมีพวกยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก นี่แน่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏและมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องขังทูตองค์นั้น กระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วว่า ลุกขึ้นเร็วๆโซ่นั้นก็หลุดออกจากมือของเปโตรทูตสวรรค์องค์นั้นสั่งเปโตรว่าจงคาดเอวและสวมรองเท้าเปโตรก็ทำตามแล้วทูตจึงสั่งว่าจงสวมเสื้อและตามเรามาเถิด เปโตรจึงตามออกไปและไม่รู้สิ่งที่ทูตสวรรค์ทำนั้นเป็นความจริงคิดว่าเห็นนิคิดว่าเห็นนิมิต เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่หนึ่งและ ที่สองแล้วก็มาถึงประตูเหล็ก ที่จะเข้าไปในห้องเมืองที่จะเข้าไปในเมืองประตูบานนั้นก็เปิดออกเองให้กับท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองจึงผ่านออกไปและเมื่อเดินถึงช่วงหนึ่งของถนนทูตสวรรค์ก็หายวับไปจากเปโตร เมื่อเปโตรรู้สึกตัวแล้วจึงพูดว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมือของเฮโรดและพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้วท่านก็ไม่ไปที่บ้านของมารีมารดาของยอห์นผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโก ที่นั่นมีหลายคนกำลังประชุมอธิษฐานกันอยู่พอเปโตรเคาะที่ประตูชั้นนอกก็มีสาวใช้คนหนึ่งชื่อโรดาออกมาดู เมื่อจำได้ว่าเป็นเสียงของเปโตรเธอปิติยินดียิ่ง แต่ท่านที่จะเปิดประตูให้กลับให้กลับวิ่งเข้าไปบอกเปโตรยืนอยู่หน้าประตูพวกเขาจึงพูดกับเธอว่าเจ้าเป็นบ้าแต่เธอแต่เธอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกเขาจึงบอกว่าคงเป็นทูตสวรรค์ประจำตัวของเปโตรส่วนเปโตรยังยืนอยู่ยังยืนเคาะอยู่ที่ประตูเมื่อพวกเขาเปิดประตูเห็นท่านก็อัศจรรย์ใจเปโตรโบกมือให้พวกเขาเงียบแล้วเล่าให้พวกเขาฟังว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพาท่านออกจากคุกอย่างไรแล้วท่านสั่งว่าจงไปบอกเรื่องนี้ให้ยากอบกับพวกพี่น้องทราบแล้วเปโตรก็ออกไปอยู่ที่นั่นแล้วเปโตรก็ออกอยู่ออกไปอยู่ที่อื่น พอถึงรุ่งเช้าพวกทหารเกิด ความโกลาหลอย่างมากในเรื่องที่เกิดขึ้นกับเปโตรเมื่อเฮโรดทรงหาตัวเปโตรไม่พบจึงทรงไต่สวนพวกทหารยาม และมีรับสั่งให้ประหารแล้วท่านก็ออกจากแคว้นยูเดียไป พักอยู่ที่เมืองซีซาริยา มรณกรรมของเฮโรดเฮโรดนั้นกริ้วชาวเมืองไทระและเมืองไซดอนชาวเมืองจึงพากันมาหาท่านหลังจากเอาใจบลัสทัส กรมวังของกษัตริย์แล้วก็ขอกลับไปเป็นไมตรีอีกเพราะเมืองของพวกเขาต้องอาศัย อาหารของแผ่นดินของกษัตริย์เมื่อถึงเวลานัดหมายวันนัดหมายเฮโรดถึง เฮโรดทรงเครื่องกษัตริย์เสด็จประทับบนลำลังและทรงกล่าวคำปราศัยต่อพวกเขา คนทั้งหลายจึงร้องขึ้นว่านี่เป็นเสียงพระไม่ใช่เสียงมนุษย์ ทันใดนั้นทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าทำให้ท่านเกิดโรคร้ายเพราะท่านไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแล้วท่านก็ถูก ตัวหนอนกัดกินร่างจนสิ้นพระชนม์แต่พระวจนะของพระเจ้าจำเริญขึ้นและแพร่กระจายขยายไปส่วนบารนาบัสกับซาโลนั้นหลังจากทำหลังจากทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จแล้วก็กลับจากกรุงเยรูซาเล็ม พายอนที่มีอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโกไปด้วย